สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 5 กรกฎาคม 2565 นะครับ มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนั่นก็คือจากกรณีที่ทางด้านรัสเซียนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนมาตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ แล้วทางด้านชาติของสหภาพยุโรปนั้นก็มีปฏิกิริยาในการออกมาตรการในการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียแน่นอนครับรัสเซียนั้นก็มีการตอบโต้ด้วยการให้ประเทศที่ไม่เป็นมิตรนั้นจะต้องมีการจ่ายเงินซื้อก๊าซธรรมชาติหรือว่าพลังงานจากทางด้านรัสเซียโดยชำระเป็นเงินรูเบิลและประเทศใดที่ไม่ทำตามนั้นทางด้านรัสเซียโดยบริษัทก๊าซพรอมซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านพลังงานของรัสเซียนั้นได้มีการตัดการจ่ายก๊าซสองประเทศในนั้นก็คือมีทางบ้านด้านบัลแกเรียแล้วก็โปแลนด์นะครับถูกตัดการจ่ายก๊าซไปเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดนั้นมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าเวลานี้ได้มีชาวโปแลนด์จำนวนหนึ่งได้ออกมาประท้วงกลางถนนเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นผูกมิตรกับรัสเซียโดยระบุว่าประชาชนชาวโปแลนด์ออกมาแล้วประชาชนโปแลนด์หลายพันคนออกมาประท้วงที่บอกว่ารัฐบาลนั้นมีท่าทีเป็นศัตรูกับทางด้านรัสเซีย ประชาชนเหล่านี้อยากสื่อสารให้รัฐบาลของตนนั้นเนี่ยครับแสดงท่าทีที่เป็นมิตรกับรัสเซียมากกว่าเพราะว่าประเทศตั้งอยู่ในภูมิภาคเดียวกันประชาชนนั้นต้องการไล่รัฐบาลที่เป็น ทาสของสหรัฐอเมริกาหรือว่าเป็นบุคคลที่ทำตามในสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นชี้นำเนี่ยครับแล้วหันไป คบค้าสมาคมกับทางด้านรัสเซียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านมากกว่านะครับในขณะที่เยอรมนีก็เช่นเดียวกันนะครับก็มีการประท้วงเช่นเดียวกันโดยที่เยอรมนีนั้นมีชาวเมืองกลุ่มหนึ่งนั้นออกมาประท้วงรัฐบาลนะครับแล้วก็บอกว่าอยากให้ทางด้านเยอรมนีนั้นผูกมิตรกับทางด้านรัสเซียมากกว่าการที่รัฐบาลนั้นไปผูกมิตรกับทางด้านสหรัฐอเมริกาเพราะมองว่าการผูกมิตรกับรัสเซียนั้น เยอรมนีนั้นได้ประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวมากกว่าแล้วก็ที่ผ่านมานั้นเยอรมนีจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาในเรื่องของทางด้านก๊าซธรรมชาติจากทางด้านรัสเซียแต่ว่า ผู้นำของประเทศนั้นกลับพาประเทศไปผูกพันกับทางด้านในส่วนของสหรัฐอเมริกาอาจจะเนื่องด้วยว่าเยอรมนีนั้นเป็นสมาชิกของกลุ่ม G7 นั่นเองแล้วก็การพบหารือที่ผ่านมานั้นทั้งหมดทั้งมวลก็พยายามที่จะเพิ่มมาตรการในการคว่ำบาตรรัสเซียมากขึ้นตรงนี้เองครับทำให้ชาวเมืองของเยอรมนีนั้นเนี่ยครับโดยเฉพาะในมิวนิกไม่พอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็พยายามที่จะออกมาประท้วงและสื่อสารไปยังทางด้าน รัฐบาลให้รับทราบนะครับว่าพวกเขานั้นไม่พอใจ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับ หลายฝ่ายก็มองถึงเรื่องของปัญหาที่จะตามมานั่นก็คือเรื่องของพลังงานที่จะขาดแคลนในเยอรมนีจะส่งผลกระทบเนี่ยหากว่าเยอรมนีนั้นกลับไปใช้ถ่านหินอีกครั้งหนึ่งก็จะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยบรรดาองค์กรต่างๆที่ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมนั้นก็ออกมาต่อต้านจากกรณีที่จะกลับไปใช้เรื่องของถ่านหินอีกระลอกหนึ่งดังนั้นเวลานี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าประชาชนในยุโรปหลายประเทศนั้นเริ่มที่จะออกมาเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลเนี่ยครับให้เลิกทำตามในสิ่งที่สหรัฐอเมริกานั้นเป็นผู้ออกคำสั่งแล้วก็หันหน้ากลับไปผูกมิตรกับรัสเซียเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติครับ